โอเคครับก็ขอสวัสดีน้องคนอีกครั้งครับผมนะพี่อยากบอกว่ารถคันเนี้ย แรงเร็วที่สุดในเกมแล้วไม่เชื่อทุกคนก็ดู เฮ้ยมาถึงมี ulti เลยทุกคนมีไนโตแสดงว่าเพื่อนในทีมซับดีใช่ไหมทุกคนเพื่อนในทีมซับดีโอ้ โคตรเท่โคตรโหดโคตรตึง จ้าทุกคนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจริงปะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหพี่จีนเราโคตรเก่งสงสัยเป็นนักแข่งเก่า จากเซิร์ฟจีนมาแน่นอน โอ้ย เฮ้ยโหดเลยขนาดนี้แน่ทุกคน เอาจริง เฮ้ยอันนี้เขาน่าจะแบบอัพเต็มแล้วผมว่าแล้วก็แบบทีมซับดีจัดๆใช่ไหมคนดู เฮ้ย อันเนี้ยแบบโนหนึ่งเลยนะโนหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์เลยนะคนเนี้ย โอ้โห ผมว่า ECU เขาน่าจะตันน่ะทุกอย่างตันหมด โอ้ยทำได้ถึงขนาดนี้เลยนะทุกคน เกินต้าน แต่ใส่ทุกคนต้องหามาเล่นคันนี้กันบ้างแหละคันนี้น่าจะเป็นแบบคันที่แรงที่สุดนะตอนนี้เลยอ่ะผมบอกเลยโอ้โหขนาดเขาชนกำแพงเขายังแบบโหดขนาดเนี้ยแล้วเขาขับตรงๆบานเนี้ยแบบ1 วิเข้าเส้นชัยแล้วเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเป็นไรเพื่อน เฮ้ยเขาน่าจะแบบไปขี้ครับผมมึงกลับมาเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้ยรอด้วยกลัวไม่ทันรอซะหน่อย โอ้โหแบบเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เลยสนามแล้วมั้งเนี่ยเลยสนามแล้วเอาค้างเอาเฮ้ยเป็นไรอ่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จบยังอ่ะโอเคจบแล้วโอ้โหไม่มีใครตามทันเลย เป็นยังไงก็บ้างครับสำหรับเมื่อกี้ครับที่ผมไปดู นักแข่งเก่าเล่นมานะบอกเลยว่านักแข่งเก่าคนนี้ส่งตรงมาจากเซิร์ฟนอกนะที่เขามาเยือนเซิร์ฟเอเชียของเราเลยนะผมนะเอเชียนะเดี๋ยวผมจะลองเอาไอ้รถคันเมื่อกี้ที่เขาเล่นนะคันไหนมาไอ้เขียวนี้ป่ะเฮ้ย เอาจริงเนี่ยผมไม่เคยจับคันนี้มาเล่นเลยนะเดี๋ยวผมจะลองดูว่าวันเนี้ยผมจะเล่นได้หรือเปล่าว่าผมจะไปรอดหรือเปล่านะโอเคเดี๋ยวผมจะลองเอาไป ลองเล่นดูบ้างนะฮะเดี๋ยวผมลองด่านนี้ดูเลยอะลองดูอะ ดูซิว่าจะเล่นได้เหมือนเขาหรือเปล่ามาเดี๋ยวมาดูกัน โอ้โหไอ้บอกเลยว่า ผมก็ไม่ค่อยจะเล่นนานแล้วนะลองดูดิ ปั๊บปึ๊บ ลงมาต้องโหของผมนี่เก็บเกรดไม่ขึ้นเลยนะทำไมของเขาแบบเก็บเกรดขึ้นเอาขึ้นเอาสงสัยเขาแบบน่าจะแบบ ECU ตึง เฮ้ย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  โหมันเล่น เฮ้ยแต่ของผมยังเก็บเกรดไม่ตึงไม่เสร็จเลยเฮ้ยโอ้โหมัน warp แล้วทุกคนโอ้โหได้ warp ทีละสองทีเองเฮ้ยทำไมของเขา warp ได้เรื่อยๆเลยอ่ะ แสดงว่าเขาน่าจะอัพรถเวลแบบเวล200อ่ะเวลตันเวล2 ล้านเลยผมว่าไอ้คันเมื่อกี้เวล2 ล้าน น่าจะแบบขยันเล่นจัด นี่ก็น่าผมมานั่งเล่นเองนะโอ้โหยังไม่ได้เท่าเขาอ่ะ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเลื้อยเป็นงูเลยทุกคนปกติเก็บเกรดมันเก็บกันยังไงทุกคนเก็บงี้เปล่า โอ้ ส่วนใหญ่ ulti เขาใช้ตอนไหนอ่ะเห็นก็บอกว่าใช้ตอนทางโค้งเหรอ สามารถแบบ warp ทะลุได้เลยเหรอเห็นดิเฮ้ยมันอ๋อมัน warp ไปตรงได้เฉย แบบทะลุไปตรงๆได้แต่ว่าไม่ได้ไกลมากนะทุกคน โอ้โห ไปครับผม โอ้โหมันเล่นยากเหมือนกันนะ โอ้โห ต้องแบบเซียนๆหน่อยนะคันเนี้ยเพราะว่าผมว่าค่อนข้างเล่นยาก อุ้ย มันเร็วจริงนะมัน warp ได้ปุ๊บสองทีโอ้ได้แค่สองทีเอง แสดงว่าเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบ นักแข่งเก่า ก็เลยแบบ warp ได้หลายทีผมว่าน่าจะแบบทีม sup ดีแหละใช่ไหมทุกคนแบบเพื่อนในทีม sup ดี เอาจริงถ้าแบบเรามีคนตัว sup ใช่ไหมเราก็จะไปได้ไกลผมว่าน่าจะใช่อ่ะเขาน่าจะแบบ มีตัว sup ดีเนาะ อะไรประมาณนี้ พอผมมาเล่นเองรู้สึกว่า ผมนี่ช้าไปเลยนะทุกคนนะ ผมว่าเขาน่าจะแบบเลเวล 10ครับผมเวลตันอารมณ์แบบเวลตันเนาะ บอกเลยผมนี่สู้ไม่ไหวเลยเนาะโอเคทุกคนนะหลายคนก็ น่าต้องมาเล่นคันนี้แหละเพราะว่าคันนี้ตึงสุดในเซิร์ฟแล้วตอนนี้บอกเลยคันมงคันใหม่อ่ะไอคันมงคันใหม่ไอ Infinite ไอ prototype เนี่ยสู้ไม่ติดเลยครับผมนะเทียบไม่ได้ครับผมนะผมบอกเลยคันใหม่ก็สู้ไม่ได้ Excalibur ก็เอาไม่ลงครับผมนะบอกเลยว่าต้องหาเล่นแล้วครับคันนี้ฮะไปลองเล่นดูนะทุกคนบอกเลยโคตรโหดโคตรตึง warp ตลอดเลยครับผมเมื่อกี้ผมอย่างตึงแต่ต้องอัพให้ตันนะต้องเวล2ล้านนะถ้าเวล200ไม่ได้ต้องเวล2ล้านเท่านั้นนะครับโอเคป่ะทุกคน เอาล่ะถ้าน้องๆอยากตึงเหมือนพี่เจนคนเมื่อกี้นะพี่ก็แนะนำให้น้องนี่เลยฮะใส่ของเหมือนเขาครับพวก ECU ครับผมนะเราสามารถเข้าไปดูที่ถ้วยได้เหมือนเดิมนะแล้วก็ปรับตรงนี้เป็นอันนี้เลยแล้วก็ดูว่าอันนี้เอาของไทยเราก็ได้อะอย่างเงี้ยอะไปดู top ตอนนี้มี top กี่คน1 2 3 4 5 5คนเองเหรอ1 2 3 4 5แสดงว่ายังสามารถติด top 10 ได้นะเพราะว่าคันนี้ไม่มีใครเอาไปเล่น top 10 เลยเห็นป่ะเนี่ย มันยังขายตั้งหลายอันดับนะทุกคนเนาะก็แนะนำให้ดูคนแรกก่อนเลยครับผมน่าจะเป็นตัวตึงคันนี้ละมั้งทุกคนแล้วก็เข้าไปดูเลยว่าเขา ใส่ของประมาณไหนนี่เขาเล่นสูงสุดเลยนะเห็นป่ะเนี่ย เฮ้ยนะก็เข้าไปดูแล้วเขาใส่ ECU แบบไหนก็เข้าไปแต่งตามเขาเลยเนาะเฮ้ยแต่ว่าอันที่เขาทำดาวแล้วเนี่ยมันไม่บอกออฟนะครับผมนะมันบอกแค่ไอ้นี่เองมันบอกแค่ ความสามารถการข้างบนนะแสดงว่าเขาปิดความสามารถไม่เห็นออฟข้างล่างนะผมบอกเลยว่านี่เขาเล่นจนตึงจนตันกันเลยทีเดียวนะบอกเลยว่าคนเนี้ยตึงน่าจะตึงกว่าพี่จีนเพราะพี่จีนไม่ติดอันดับไงพี่จีนน่าจะไปหวั่นนะทุกคนนะก็กดไลค์ให้เขาด้วยฮะเข้ามาดูได้เอาจริงๆนะถ้าน้องๆอยากแบบอยากดูว่ามันใส่ ECU แบบแน่นๆยังไงนะก็สามารถเข้าไปดูที่ผู้หญิงคนนี้ได้นะซ้ายล่างนะกดที่เพื่อนครับบนก่อนน้องก็เข้าไปดูที่ รถหารถชื่อนั้นก่อน รถมันชื่ออะไรนะ อันนี้ป่ะ M8 เนี่ยเขาจะบอกเลยว่ารถคันนี้มีความสามารถนู่นนี่นั่นอะไรเห็นป่ะแล้วเขาจะบอกเลยว่า ECU Pan เนี่ยเห็นป่ะอันนี้คืออะไรอ่ะเขาบอกว่า with weak supporter คือเอ้ยมันสามารถ support ทีมได้ด้วยเหรออ๋อมันมีหลายสายนี่คืออะไรอ่ะ strong supporter อ๋อมันใส่เม็ดที่แบบเพิ่มพวกชาร์จเพิ่มอะไรให้ทีมเงี้ยเหรออ๋อก็คือใส่ประมาณเนี้ยเนาะก็ต้องไปหา ECU มาใส่อีกนะ ก็น้องก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับผมนะแต่นี้เดี๋ยวเขาไม่เป็นเดี๋ยวเขาให้ดูใหม่อีกทีนึงแล้วกันตอนแรกก็กดไปที่นี่ก่อนเลยที่รูปคนใส่หมวกกันน็อก2อันนะก็เข้าไปเลยฮะแล้วเราก็ไปเลื่อนหาเอ้ยเลื่อนหานี้นะครับผมนะซ้ายล่างนะครับผมนะเห็นว่า เนี่ยก็มาดูข้อมูลเกมมันจะมีบอกนู่นนี่นั่นสารพัดนึกเลยทุกคนเราก็แค่เข้ามาดูฮะเนี่ยเห็นไหม topic อะไรเขามีบอกหมดเลยเราจะเข้า Excalibur ไหมโอเคเราก็หาที่แบบเป็นรถที่เราอยากเล่นนะมีทุกคันนะผมนะใช่ไหมน่าจะมีทุกคันแหละผมว่าแต่คันใหม่ผมไม่เห็นนะคันใหม่ชื่อว่าอะไรคันใหม่น่าจะอินอะไรสักอย่างนะไม่เห็นนะแสดงว่าคันใหม่ยังแบบยังไม่มี rune ลงตัวเฮ้ยยังไม่มี ECU ลงตัวนั่นเองครับผมนะก็บอกเลยว่าถ้าใครอยากเก่งนะก็ต้องศึกษาจากคนที่เขาเก่งกว่าครับผมนะคือ top เซิร์ฟนะแต่พวก top เซิร์ฟต่างๆเนี่ยจริงๆอ่ะหูคนนี้ อีกหน่อยก็คงเก็บล้านดาวครับผมนะตอนนี้เขาก็ได้มา807ดาวนะก็กดได้ให้เขาเพื่อเป็นกำลังใจด้วยทุกคนนะโอเคก็สำหรับวันนี้ก็คงขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับผมนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมไปแล้วนะครับผมจุ๊บๆนะสวัสดีครับ